ส สวัสดีครับ นี่คือรายการ Devil Sally ที วี นะครับ อยู่กับเกม R เกม Resident Evil โฟร์ นะครับ part ที่เท่าไหร่วะ สิบเจ็ดนะนะก็ถ้าผมจำ part ที่อัดไม่ได้ก็ขอประทานโทษด้วยนะ ประทานภัยนะ ประทานภัยเฮ้ยเฮีย เฮ้ยโอ้เออลงไปลงไปอย่ายุ่ง อย่ามายุ่งกับกูนะบีไม่จบนะ ไปทางไหนดีโอ้ลูกซองครับ ลูกซองลูกลีออนลูกกระสุนลูกซองถุย ถุยยาวๆเลย อะไรโอ้เฮิร์บเก็บครับ โด เงียบ <laughs> กระเป๋า กระเป๋ากูแดกเลยแล้วกันเงียบ เงียบ โอเคครับกดสวิตช์ครับ เฮียโอ้โหไม่ได้สติเลยเนี่ยอย่าอย่าพี่อย่าพี่อย่าพี่ใจเย็นๆไหมผมมาคนเดียวพี่ ผมไม่อยากจะสู้แล้วครับพี่ อืม ก็ ดึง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  ดึงเฮ้ยกระสุนปืนกลนี่หว่าไปเก็บครับเก็บเงียบอืมกระสุนปืนกลนะเก็บครับ ไม่ไม่งั้นมันก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะ เก็บเฮ้ยเออเออเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่เฮ้ยมันนักถ้ำอะไรอ่ะถ้ำกระบอกอดยาอดยาคู ครับ โอเคโอ้โหอย่างเยอะเตะเตะก้านคอแบบจอร์ลิงเฮียไง ปุกดนี่ปุกดเตะรัวๆเลยเนี่ย เจ็บเจ็บ ไปวิ่งครับวิ่งครับ วิ่งครับเจ้าโอ้ดักหน้าดักหน้าอย่าอย่าดักเฮ้ยเอาดักเอ เออประสาทสัมผัสเป็นเลิศไม่ใช่อะไรกดรัว นั่นเอาแล้วอืมมันมาอีกแล้ว ผสมแล้วกันครับผสมของใหญ่เลยนะขายขายหมื่นสองหมื่นนะ ก็อยากฆ่าพวกนี้นะไม่ได้ของดี โอเคครับไป ไปหน้าฉากนี้ผมกลัวมากเลยเป็นอะไรไม่รู้กลัวตายฮะ อยากตายเลย อยากจะอยู่เพื่อเธอไอ้ตรงนี้แหละโคตรเกลียดเลยมันมองไม่ค่อยเห็นอะ อย่านะ อุ้ยนี่มันเสียสลังวาบเลยครับเนี่ยเมื่อกี้โอเคไปกันต่อ แป๊บแป๊บ โอ้โหนี่ประมาณสามสี่นาทีครับเมื่อกี้คลิปเมื่อกี้แม่งเจ็ดนาทีกว่าๆเองนิดเดียวอะไรอะเก็บอืมเก็บไปขายพ่อค้าครับ ใช่ปะโอเคครับจบสำหรับ part นี้นะครับ ไปเจอกันต่อ part หน้า ถุยเพิ่งอัดได้ประมาณสามสี่นาทีเองเนี่ย โอเคครับ เป็นบัตรนิดหน่อยนะเนี่ย โดดเดี้ยงนานจังเลยเหนื่อยจังแกได้จังกึม เออดีก็เสียงกี่เลยจริงๆนี่ก็ถุย เพชรนะเพชรกันหยักนะผัดกันเหยียดผัดกันเหยียดนะถุย ไม่อยากเล่นมุกสิบแปดบวกแต่ก็ต้องเล่นได้ herb อีกแหละอะไรวะ นะครับเก็บ herb ไว้ตรงนี้ครับ เก็บ herb ไว้ในรู
Got a selection. What are you selling?
ต้องรีบเล่นเลยเนี่ย ขายไป ขายหมดขายหมดเอาตังค์มา พ่อค้าพ่อค้าขี้งงพ่อค้าไม่ให้ตังค์นะถูกโอ้เดี๋ยวจะฆ่าเดี๋ยวเรา part สุดท้ายก่อนมึงนะกูซื้อของหมดแล้วเดี๋ยวกูจะกลับมาฆ่ามึงไปแล้วขายของค้างอะไรเกินควรแล้วเนี่ย ไปครับ ไปแล้ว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  เอ้ยเจอลังครับทำลายลังนกนี่นะ นี่ได้เพชรกันหยัดนะผัดกันเหยียด โอเค แบะ ไปครับ มาเลยลุ่มมันกำลังร้องเพลงเพลงชาติเพลงชาติสเปนอยู่นะ โอเคครับเก็บนี่มา เก็บมาได้ไหมคว้างไปเด็กคว้างไปเลยเป็นไงไม่กลัวผมไม่กลัวระดับนี้เบล ลูกซองครับ นี่ไง ยิงแม่งให้ตายโห ยิงแม่ง ยิงแม่ง ยิงแม่งเรียบร้อยครับตายซะมึง ตึงสมัยตายแล้วมึงนี่นี่ นี่ มึงอะไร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  โอ้ลูก ลูกซองยิงระยะไกล ไปเรียบร้อยตายแล้ว โอ้โห ทำไมกระสุนมันช่างห่างไกลขนาดนี้ครับ แพ้คนห่างไกลนะ เก็บครับอืมทำไมได้แต่ปืนพกวะ อยากได้ปืนอื่นมั่งอ่ะ มันก็ไม่ค่อยจะ drop ให้ด้วยนะครับ โอเค เสียงไม่อาจจะเบาหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้วิธีลดลดเสียงของไอ้ไอ้เกมสตรีนเนี่ย ไบโอ สี่ มันไม่มีคือแต่ไบโอ ห้านี่ รับรองครับไม่ได้ยินเสียงเกมเสียงผมทั้งเกมโอเคนะ ก็ต้องขออภัยด้วยครับพยายามนั่งฟังดีๆนะ นะครับ reload อุยตายรัวรัวรัวยิกยิกซอยยิกซอยยิกซอยยิกโอเคครับเรียบร้อยไปลงล่างลงล่างแบบ โอ้ย ปวดนิ้วจังเลย โอ้ย หาวอะ โอเคครับเราก็จะ ไปกันเรื่อยๆครับของไม่เก็บของไม่เก็บผมยิงจริงไม่ใช่ไม่อยากเก็บเลยนะ กระเป๋าเนี่ยไม่เอื้อมหน่วยให้กูเลย แบบ พี่สาวครับเพชรกันหยัดผัดกันเพชรกันหยัดกันไหมครับ แป้วแป้วแป้วโอ้โหก็น่าเข้าเข้าหน้าเข้าหน้าก้างคองคลอเบเชต ใช้อะไรเนี่ย first aid นะใช้ของที่มันถูกก่อนแล้วกัน นี่กำลังถูกนะ ถูกมากๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าหาหาวัตถุดิบนี่แม่งอย่างยากแล้ว แบบ มึงจะสร้างเขาวงกตหาพ่องไม่เหยียบหรอกไม่เหยียบไม่เหยียบ โอ้ยเข้าหน้า เข้าหน้าขายผ้าเอาหน้ารอดนะถุย เวดดี้ นี่หน้ายิงเฮกช็อตก้านคอไปต่อครับประทีปประทีปหออีบอหออี หีบอหีบนะฮะ นี่ นี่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 ยิงไอ้มันโอ้ยไอ้ข้าจะเหี้ยเย็นได้เหี้ย รีโหลดไม่ไม่ตายมันก็เห็น คุณตายแล้วเดินได้ เนื่องจากมันมีขา ถุย โอเคครับยิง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 ไม่ตายเนี่ยทำไมไม่เข้าใจหลังๆนี่แต่ละตัวตายยากครับมึงมึง up level เหรอ เฮ้ยไม่เหยียบผมไม่เหยียบผมไม่หลงกลพวกคุณหรอก นะ เห็นเห็นหัวไอหัวตัวนี้ก็รู้แล้วครับว่าข้างหน้ามีอะไรขึ้นยิงยิงไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ตายครับ ถ้ามันไม่ตายเดี๋ยวผมจะตายแทนนะถุยผมไม่ตายง่ายหรอกระดับนี้แล้ว ของระเบิดไปแล้ว โอ้โหก็ขึ้นไปนี่มีหัวขาดนั่นเลยครับเดี๋ยวกันนั้นเลยยิงตรงนี้ดีกว่านะ เข้าถึงก็ได้ เฮ้ยไอ้เลื่อย มาสตาร์แล้วมันสตาร์แล้วเลื่อยเลื่อยเลื่อยนั้นใส่ได้อัปเกรดเฮ้ย มานี่มานี่นี่มานี่มานี่นี่ตายตาย พูดไปก็เสียวๆกันเหมือนกันนั้นเนี่ย ถ้าแม่งวิ่งมาตัดคอข้างหลังนี้ก็รู้เรื่องครับ อย่านะอย่านะตายยังมึงตายยังเนี่ยโอเคตายแล้วครับ ไม่ตายเดี๋ยวกูตายแทนเองเจอกุญแจเดี๋ยวตั้งหมื่นหนึ่งนะฮะ เมื่อก่อนมีค่าเลยได้นี่ดีใจชิบหายครับ เดี๋ยวนี้ค่าเลยได้ก็เฉยๆนะ มันชิวแล้วอ่ะ ไปเลยครับ โอ้โหโอ้ยอีป้าเดี๋ยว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 กูไปหาไรเยนามิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกูจะเขียนชื่อมึง ให้มีผัวตลอดปี เขาบอกป้าป้ารับ swinging อยู่แล้วสบายสบายแล้วแต่มึงอะไปแล้ว ครับขี่ประตูไป
Detrás de ti, imbécil.
เฮ้ยเชี่ยอุ้ยสัตว์ล็อกนี่ว่ะเอาละครับ ผมไม่กลัวผมไม่กลัว อุ้ยเอ้ยไอ้เอ้ยเอ้ย โอ้ยส้นตีนนี่ กูตายแล้วกูจะไปหาอะไรเยอะนะมือจะฟ้องปวีนา เรื่องเสพยาไอ อุ้ยอู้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 กูกูตายแน่เลยด่านนี่แหละกูกูตายแน่เลยกูตายแน่เลยกูตายแน่กูตายแน่กูตายแน่ โอเครอดมึงมึงอยู่ไหนมึงมึงถามเลยมึงถามมึงถามเลยมึงใช่ไหมมึงใช่ไหม แม่งเอ้ยไอ้เหี้ยเล่นกูสักขนลุกชูชั้นนะ โอเคครับ เก็บแล้วไปเลยไปแล้วไปเลยไปเลยไปเลยนะลีออนไม่ต้องไม่ต้องเสียหายไปเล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 ยลีออนบอกกูไม่ไปเลยกูไปหาแอชลีย์ปล่อยกูมา ได้เพชรกันหยัดอีกแล้ว เพชรกันหยัดผาดกันอึ๊บ โอเคครับ สำหรับ part นี้นะครับก็อาจจะจบลงเพียงแค่นี้นะฮะแต่ก็ ฉากต่อไปนะเดี๋ยวผมจะให้ดูฉากต่อไปแป๊บหนึ่งนะฮะอีกแป๊บหนึ่งจริงนะ แป๊บหนึ่งจริงๆนะครับ <coughs> นี่ครับ part ต่อไปก็ก็จะขึ้นรถไฟนี้กลับบ้านกันบ๊ายบายนะครับ